สวัสดีครับ ผมนายชาญชัยชื่นชม
สวัสดีครับ ผมนายกรัญญาภาดีขันธ์เป็นตัวแทน ทีมปราสาทศีขรภูมิ จะมารายงานความก้าวหน้าของหุ่นยนต์กรีดยาง ทีมงานได้นำหุ่นยนต์กรีดยางไปทดสอบกับต้นยางพาราจริง โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้